ดิ้นให้ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปล่อยปลากันคนละถุงนะคะ ที่วัดหนองใหญ่นะคะ มา เดี๋ยวเราจะ
สองถุง
ไปกันนะคะ
เออ
อันนี้นะปลาอะไรคะ
อุ้ยทำไมถุงมันรั่ว
ไปน้ำมัน
ชื่ออะไรคะ ชื่อปลาอะไรคะ
อันนี้ ปลานิลค่ะ
ปลานิลนะ อ่ะ เดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรีบปล่อยน้องก่อนเพราะว่าถุง
เอาไปใกล้ๆระวังกระแทกค่ะ ไปใกล้น้ำเลยค่ะ อนุโมทนานะคะ ทุกท่านนะ ค่อยปล่อยไปนะคะ
ว่ามันยังอยู่นี่
โอเคนะปล่อยคนละตัวสองตัวเลยค่ะ วันนี้มาที่วัดหนองใหญ่นะ นัดขนมปังก็ไม่มา
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องแพรวน้องพีนะนี่ปลาอะไรคะ
ปลาหมอนา
<laughs> เครียดเลย นะคะ
ดูออร่าปลาเลย
นะคะ น้องพี คุณอาจารย์นาให้ดูว่า ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไรคะ
ปลาอะไรนะปลาใน
โชว์มาทางนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะทีละท่านนะคะสวยนะ
สวยนะสีทองเลย
อุ้ยอันนี้ปลากดเหลือง
คะ ปรากฏเลยเดี๋ยวทีละท่านนะคะ ปรากฏเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ
เฮ้ย
นิดนึง
มันนึง เฮ้ยไอ้นี่มันติดน้องอ่ะ พ่อมี ขอ
คัตเตอร์ใช่ไหมคะ
เตอร์มาช่วยน้อง
พี่แพรปล่อยเลยค่ะ
ตัด จะตัดอะไรมัน
มันไม่ใช่เงี้ยงมันติด
อืม อยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่ะเอาสอง
อนุโมทนาสาธุนะคะ ปล่อยแล้ว
อุ้ย
ทำไมอ่ะแป๊บนึงพี่จะช่วยมันทันไหมเนี่ย
นี่เลย ทันค่ะ ระวังระวัง โอเค
เออปลาดุก โอเคทันทัน
เรียบร้อย ทัน เห็นมาทางนี้ จะปล่อยบ้างนะคะ แกะนิดนึง แกะไม่ ถือกล้องก็ได้ค่ะ
แม่เอาตัดเลย
ค่ะค่ะ
อุ้ย
แม่ตัดเลย
โอเคค่ะ หันมาทางนี้เลยค่ะ
เหมือนจะ
เขาจะอย่างนี้แหละ อันนี้เป็น ปลาอะไรเนี่ย
แม่เอาไปใส่น้ำ
ปลาหมอนะคะปลาหมอ อือหือ นี่คือนะคะ ปล่อยแล้วค่ะเขาจะอย่างเงี้ยหน้าตาเขาจะ
อืม มาเหลือกันไอ้สองถุง
เดี๋ยว
ไม่ค่อยโอเคนิดนึงนะคะ
ปลาดุก
อันนี้ปลาช่อนไข่ใหญ่มากเลยไหมคะ ใหญ่มากเลยนะคะตอนนี้ ต้องใช้อย่างนี้เลยนะคะ ให้รวดเร็วทันใจนะคะ ไป มีลูกนะเนี่ยมีลูก ค่ะ อันนี้อีกอันสุดท้ายนะคะปลาไหลไข่ คือมีไข่ในตัวนะคะตรงนี้นะอนุโมทนานะคะ วันนี้รวมทั้งสิ้น38ตัวนะคะ นี่ปลา อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาที่เราจะ
เออ
ให้หันปลา ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ให้ขนมปัง
เพราะมันวันนี้มันไม่มาส่งนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวรอคราวหน้าแล้วกันนะคะ ก็ อนุโมทนาสาธุนะคะ ทุกท่านปลาเต็มเลยนะคะตอนนี้ก็แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ